วัดป่าศรีประไพนาราม หมู่ 5 ตำบลนาขมิ้น อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เอ๊ะ แม่นวัดนี่บ่ที่ว่าอันเพิ่นไปเยี่ยมเฮาอะ บ่มั่นใจ ต้องเข้าไปดูนะคะ มีหลายวัดโพด แต่ว่าวัดเพิ่นออกสีเหลืองๆ เนาะ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูนะ ถ้าบ่เป็นตาเข้าไปก็สิบ่เข้าไปค่ะ อุ้ย ป๊าด วัดนี่แหม อันนั้นป่าช้านะคะ ฝั่งพุ้นจะเป็นป่าช้านะ ใช่ไหม ตรงนู้นจะเป็นป่าช้านะคะ อู้ วัดเพิ่นแหม กำแพงเพิ่นสีนี่แหม ป่าช้าบ้านขามเตี้ยน้อย อ๋อเหรอ เดี๋ยวเข้าไปก่อน อ๋อ พี่น้อง ข่อยคือเข้าไปได้บัดนี้ ป่าช้าเบิดบ่ เออ เนี่ย เป็นกุฏิหรือเป็นป่าช้าบ่ดิ โอ้ เป็นป่าช้าทุกคน ตรงนี้จะเป็นป่าช้านะคะ โอ้ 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 อ๋อ ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ป่าช้าเหรอ เดี๋ยวไปดูก่อน ดูป่าช้าก่อนนะคะ เนี่ย ฝั่งนั้นจะเป็นป่าช้ามาเลย แล้วก็ ป่าช้าเหรอคะทุกคน อันนี้เป็นเมรุจำลองนะคะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นเมรุจำลองแต่ก่อนนะคะ ทุกคน ขออนุญาตนะคะ เงียบสงบเลย เดี๋ยวขอเข้าไปดูเมรุจำลองก่อนนะคะ มีพระจักรูปบ่เนาะค่ะ มาดามมาโพก็ไปทั่วเนาะ ขอขมาลาโทษนะคะ น่าจะเป็นเมรุเผาศพแบบเก่านะคะ อันนี้มีหลังคา หลังคานี้แบบยกได้นะคะ ทางพุ้นน่าจะเป็นป่าช้าหมดเลยนะคะ ทุกคน เฮ้ย นี่นะคะ ป๊าด สงบไหม ทางแยกไปได้นะคะนะ มีทางเดินด้วยนะคะ ศาลาลำดวนจินตนานะคะ แต่ตรงนี้ลักษณะเหมือนสิบ่มีการใช้อีกต่อไปนะคะ นี่มาแบบบ่ได้ตั้งใจเลยนะคะนี่ ไป เงียบสงบแฮง เป็นกำแพงสีแดงส้มนะคะ ว่าสิกลับแล้ว แต่ว่าก็มันเห็นทางไปมันก็ไปนะคะ โอ้ นะคะ เดินทางไปต่อนะคะ เด้อ นี่เป็นป่าช้าบ่ จั่งใด เมรุกุฏินะคะ ว้าว กุฏิหลายแฮง โอ้ มีล้อมรอบนะคะ อ๋อ วัดใหญ่แฮง สาธุ สาธุค่ะ ไม่เจอใครเลยนะคะ ห้องน้ำหลายหลายนะคะ โอ้ เจอแม่ชีด้วย โอ้ ที่นี่มีแม่ชีนะคะ นมัสการค่ะ หนูมาเลาะเบิ่งซื่อๆ ค่ะ พอดีหนูเห็นทางเข้า กำแพงสี หนูก็เลยเข้ามาเบิ่งค่ะ อันนี้เว้าโซหรือเว้า
เว้ายอจ้ะ
เว้ายอเนาะค่ะเนาะ โอ้
มาจากไสคะ
มาจากกุสุมาลย์ หนูมาทำรายการนะคะ แล้วหนูก็เห็นวัด หนูก็เลยเข้ามาค่ะ ค่ะ หนู
กุสุมาลย์
ค่ะ
มาทำรายการ
ใช่ ทำรายการเกี่ยวกับชนบทนี่แหละ ไปเห็นวัด เออ เนาะ ก็เลยแบบ อีหยังเนาะ ซั่น ขอเข้าไปเบิ่งก่อนนะ จำบ่ได้ว่าพระอาจารย์ที่เคยมาวัดหนูน่ะ เพิ่นอยู่วัดใด หนูจำบ่ได้ หนูก็ว่าทางใดบ่จัก บ่ฮู้จักเพิ่นดอก ค่ะ หนูก็เลยเข้าไปเบิ่งนะคะ ทางนี้ไปไสคะนี่
เข้าไปในบ้าน
อ๋อ หมู่บ้านนาขมิ้นบ่
หมู่บ้านขามเตี้ยน้อยค่ะ
ขามเตี้ยน้อย ตรงนี้เหรอคะ เข้าไปได้เหรอ
ค่ะ เข้าไปได้ ขามเตี้ยน้อย
อ๋อ แล้วก็จะทะลุเส้นใหญ่ใช่ไหมคะ
ทะลุเส้นใหญ่แล้วออกทางนี้
อ๋อ บ่
ค่ะ
แต่ตัวนี้ไปไม่ได้เหรอ
ทางนี้ก็ไปทางนี้ก็ออกพลบก
โอ้
ไปพนบกคือเก่า
แต่ว่าไปได้คือเก่า
ไปได้
อ๋อค่ะถ้างั้นหนูจะได้ไม่กลับไปทางเดิมอะนะค่ะที่นี่มีพระสงฆ์จากรูปค่ะนี่
มีองค์เดียวจ้ะ
องค์เดียว แล้วก็แม่ชี
แม่ชีมีสาม
แม่ชีมีสามเงียบสงบเนาะภาษาอยู่ทางใดคะ
ภาษาอยู่ทางเพิ่นเข้ามาเมื่อกี้
อ๋อแต่คือเขายังมีการเผาศพอยู่ป่ะคะตรงนั้นคะ
เพิ่นก็เผาศพอยู่
อ๋อเนาะอ๋อค่ะ เป็นมีการเผาศพแต่ว่าโดนแล้วมันบ่มันก็เลยแบบว่าลักษณะคือบ่มีการเผาศพเนาะ
อ๋อแบบว่าบ้านนี้น่ะมันเหิงๆมันจะมีเท่า
อ๋อค่ะดีแล้วค่ะ <laughs> เนาะนานๆมีทางนั้นหนูก็ว่าเอ๊ะ
ปีละเทื่อสองเทื่อ
โอ้ค่ะ ดีแล้วดีแล้วค่ะ คืออย่าหลายเถอะบ้านหนูนี่ประจำแทบทุกเดือนค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อไปกันเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปกันเด้อค่ะ โชคดีนะคะ อยู่ดีไม่แห้งอุ้ยแต่แล้วเริ่มเปิดก่อนค่ะเจอแม่ชีนะคะโอ้เป็นวัดที่ใหญ่มากๆเลยนะคะนี่บ่แม่นวัดน้อยนะคะ มีกุฏิหลายหลายหม่องเติบนะคะว้าวกุฏิคนนะคะเบิ่งเด้อค่ะกุฏินี่โอ้กุฏิเพิ่นนี่บ่ได้จอดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้ายมีสมุนพร้อม กุฏิเพิ่นนี่นะคะ กุฏิมีอยู่ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกกุฏินะคะ โอเคเนาะมาดามมงโพก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ คือเมื่อกี้บ่ได้ขออนุญาตอันแม่ชีเพิ่นนะคะ ขอถ่ายทำถ้าจะเข้าไปนะคะ เราไปกันเลยนะคะ พี่น้องเฮ้ยนี่ไงหมู่บ้านคอยก็ไปคักเนาะจะไปทางใดดอกบริยานยังเลยงดหลาย ตอนนี้อยากจอดกินข้าวกินน้ำมากเลยอะแต่ยังจอดไม่ได้นะคะ ยังต้องเดินทางต่อนะคะทุกคนเนี่ยกำแพงข้างหน้าเพื่อนก็ที่แบบจังไดล่ะทาสีนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้มาดามมงคลเด้อค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือหมู่บ้านนะคะตัวมีแต่บ้านคนบ่มีอยู่ก็หลายเติบอยู่เด้เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยกะคนอยู่ก็หลายอยู่นะคะนี่ไงบาดแล้วก็จะไปด้านใดบาด เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ โอ้ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ มันปิ๊บอะค่ะ นั่นไงหมู่บ้าน แต่ละบ้านเพิ่นก็ไปไฮ่ไปนาเพิ่นแหล้วพี่น้องเอ๋ย แต่หมู่บ้านเขาก็ทันสมัยดีนะ คือบ่ค่อยคือหมู่บ้านเฮาแหม ที่นี่เขาใช้ภาษาญ้อนะคะ บ้านเรือนเพิ่น โอ้ เงียบสงบเอา สถานที่กักสัตว์ว่าซั่น อีหยังเนาะนี่ วัดคือกันบ่นี่ เพิ่นพากันเฮ็ดหยัง ตำบลนาขมิ้นนะคะ สถานที่กักสัตว์นะคะ อันนี้เป็นหยังเนาะค่ะ คือมีปล่องเข้าไปบ้าน อะไรอ่ะ คุ้มหลักเมืองนะคะ ที่นี่ เป็นหยังเนาะ อาคารจามจุรีว่าซั่น อันนี้เป็นวัดภายในหมู่บ้าน มีพระบ่เนาะค่ะ เลาะไปทั่วเนาะ ไปก็ได้ สิได้อ่ะ บ่เข้าดอกค่ะ คือว่ามันเข้าหลายหม่องแล้วนะคะ วัดกองมณีนะคะ อันนี้คือเป็นวัดภายในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นโรงเรียนนะคะทุกคน ปาโต โรงเรียนของเราน่าอยู่ เป็นหยังเด้เนาะค่ะ โรงเรียนบ้านขามเตี้ยน้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ชนบทบ้านเรานะคะทุกคน โอเคนะคะ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ ป๊าด ธรรมชาติหลาย อ๋อ มันเป็นทางอ้อมหมู่บ้านนี่เอง เมื่อกี้เราไปวัดตรงโน้นนะคะ แม่นบ่เหรอ วัดป่าประไพศรีไปว่ะ โอ๊ย ไปจนหลงทางแล้วข้อยก็ได้ หาจอดกินข้าวก่อนนะ เฮ้ย หิวข้าวแล้วมา ใช่ไหม เป็นที่เดียวกันหรือเปล่า นี่อะไรอ่ะ บ้านนาคำ บ้านนาน้ำคำหมู่ 9 นะคะ